ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel ครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถ วันนี้ผมมารีวิวเจ้านี่นะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport ช้าหน่อยนะครับ แต่ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมจะเก็บให้ทุกเม็ดเลยในเรื่องของการวิเคราะห์ Mitsubishi Pajero นะครับมีทั้งหมดอยู่ สาม ราคา ตัวแรกนะครับ ตัวเริ่มต้น Mitsubishi Pajero จี ที นะครับขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวที่ สอง Mitsubishi Pajero Sport ตัว จี ที Premium ขับเคลื่อน สอง ล้อราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดเลยที่ผมมาโชว์นั่นก็คือตัว Mitsubishi Pajero Sport ตัว จี ที Premium ขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีขาวมุกราคาบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฉะนั้นค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันด้านหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยถือว่าเล็กเล็กมากนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าความสว่างนี่ก็ต้องหมดห่วงเพราะว่าหลอดที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็หลอดด้านในเนี่ยซึ่งเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยอยู่ในหลอดเดียวกัน ก็หมดห่วงในเรื่องของความสว่าง ถึงแม้ว่าโคมไฟเนี่ยจะดูเล็กๆหน่อย ถัดลงมาด้านล่างเป็นไฟ Daylight Daylight ตรงที่เป็นเส้นเนี่ยมันจะเป็น Daylight แบบสเปกตรัมนะครับนั่นก็คือเป็นแถบ แอล อี ดี ทั้งแถบ ส่วนด้านบนก็จะเป็น Daylight เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็น Daylight แบบคริสตัลก็จะมีทั้ง สอง ชั้น ถือว่าใช้ได้ในเรื่องของการออกแบบ เล็กๆพริกขี้หนูนะ ทางด้านถัดลงมานะครับ ถัดลงมาเนี่ยด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยว เขาจะเป็นช่องแต่ละตัวแต่ละตัวนะฮะ ถัดลงมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างตรงมุมอับ เวลาที่คุณเปิดไฟหน้ารถแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยวซ้าย ไฟตรงนี้มันจะติดนะครับ เวลาที่เราเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะสาดไปตรงมุมอับ และแน่นอนครับ ถ้าไม่เปิดไฟนะ ไฟตรงนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ ช่วยในเรื่องของมุมอับสายตา เวลาที่เราขับรถไปข้างหน้าเนี่ย ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะ ระบบเขาก็ทำมาค่อนข้างดี ถัดลงมานะครับ ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าของด้านหน้าปาเจโร่ตรงนี้เน้นในเรื่องของโครเมียมค่อนข้างเยอะ ออกแบบมากึ่งๆนะครับ มันจะไม่สปอร์ตจ๋าเลย ในเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมนะครับ มันจะให้ความรู้สึกความหรูอะอ่ะแต่เขาไม่ได้หรูแบบหรูจ๋านะ เพราะว่าเขาจะสลับตัดกับกระจังหน้า กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเป็นแบบสีเทาด้านนะ เป็นแบบนี้ก็สวยนะ สวยอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันเป็นแบบเงาๆทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะดูเป็นแบบลิเกไป แล้วก็หรูเกินไป ก็ชื่ออยู่แล้ว Mitsubishi Pajero Sport ก็ต้องอมในเรื่องของความสปอร์ตเข้ามาหน่อย เซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมดอยู่ สี่ จุดนะครับ ด้านหน้า สี่ แล้วก็ข้างหลังอีก สี่ โลโก้ Mitsubishi ขนาดใหญ่ โลโก้ Mitsubishi ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ ด้านข้างสีดำเงา ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นโครเมียม ของตัวนี้มีเรดาร์นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ในเรื่องของการชะลอการเบรกเดี๋ยวผมอธิบายข้างในแล้วกัน กล้องที่คุณเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหน้ารถ กล้องเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัว กล้องเป็นกล้องรอบคันเลย สามร้อยหกสิบ องศา ก็ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ เวลาที่คุณเข้าเกียร์ อาร์ ก็เห็นกันหมด ในเรื่องของการออกแบบมันจะเป็นสันเป็นเหลี่ยมค่อนข้างเยอะนะ แตกต่างจากยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยอย่างของ Everest Everest ก็จะเน้นในเรื่องของความหรูซะส่วนใหญ่ของ Fortuner Fortuner เนี่ยก็โครเมียมไม่ได้โครเมียมเยอะขนาดนี้ในเรื่องของกระจังด้านหน้า ปาเจโร่โดดมาเลยนะในเรื่องของการออกแบบก็จะเน้นในเรื่องของโครเมียมด้านหน้า ส่วนที่คุณเห็นด้านล่างตรงนี้นะ เป็นกระดองปู นี่ของเดิมเนี่ยเป็นสีเทาทั้งหมด ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งของ Mitsubishi เลยนะครับ เวลาใส่แล้วเนี่ยมันก็จะดูแบบมีมิติขึ้น ซึ่งถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสีเทาแบบนี้ อันนี้เพียงแค่ครอบนะ ครอบเข้าไป ครอบเข้าไปใช้กาว สาม เอ็ม ก็ดูหนาขึ้นแล้วก็เก๋ขึ้น ส่วนที่คุณเห็นยื่นออกมาตรงนี้นะครับ เป็นตัวฉีดล้างน้ำไฟหน้า ใช้แรงดันอัดเวลาที่มีเศษแมลงเนี่ยครับติดตามไฟหน้า ถ้าเป็นรถวิ่งที่วิ่งไกลๆต่างจังหวัดอะไรพวกนี้นะครับ เศษแมลงอ่ะมันจะแห้งติดด้านหน้ารถก็ใช้ได้นะครับ พอสมควร แต่ว่าถามว่าสะอาดเอี่ยมอ่องไหมก็ไม่นะครับ ก็พอให้มันสว่างมากขึ้น ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบ pop-up ที่กดด้านในแล้วเนี่ยมันจะยื่นออกมาแล้วก็ฉีดล้างน้ำเข้าไป ซึ่งตัวนี้ก็เก็บซ่อนให้แบบนี้นะครับ ไม่มีเป็นแบบ pop-up แล้วนะ เครื่องยนต์มีขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ซีซี จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง แต่ว่าเขาก็ประกาศออกมาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี ถ้วนนะครับ ก็มีส่วนในเรื่องของภาษีอะไรของเขานี่แหละ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า คิ้วด้านข้างนะครับที่คุณเห็นเนี่ยเป็นของอุปกรณ์ตกแต่งครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ดู เป็นสีดำ เป็นดำ piano black นะ เวลาใส่แล้วดูตัวรถเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้น ของเดิมนี่มันไม่มีนะ ของเดิมเป็นแบบสีขาวล้วน ก็ใส่แล้วมันก็ดูดี ดูโอเคขึ้น ล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ สิบแปด เป็นแบบ two-tone ยางของโตโย สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด สีดำเนี่ยมันจะกึ่มๆนะ ก็เงาก็ไม่เชิง แล้วก็ด้านก็ไม่เชิง มันจะไปกึ่มๆอ่ะ แต่ตรงที่เป็นสีเงินๆเนี่ยนั่นก็คือปัดให้เห็นเนื้อ มันก็จะดูมีมิติมากขึ้น เบรกข้างหน้าก็จะเป็นดิสหลังก็จะเป็นดิสเหมือนกัน ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับกล้องนะ กล้องก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ องศา กล้องก็จะอยู่ข้างใต้นะครับ ของตัวกระจกมองข้าง เขาซ่อนทุกจุดนะครับ ในเรื่องของกล้อง กันศาสตร์ที่แต่งเพิ่มเข้ามาเป็นของ dealer เลย ตัวแท่นเหยียบนะครับ แท่นเหยียบก็ต้องบอกว่าตกแต่งเข้ามาเพิ่มนิดนึง ของเดิมเนี่ยจะไม่มีครอบที่เป็นสีขาวแบบนี้ ที่ใส่แต่งเข้ามานะครับ เป็นของ Mitsubishi เนี่ยแท้ อ่ะ ราคามันก็จะสูงหน่อย แต่ว่าถ้าถามว่าในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมันโอเคนะฮะ แท่นเหยียบนะครับ โดยรวมก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นเป็นแบบ เป็นแบบสเตนเลสปกตินะฮะ ก็มีความแข็งแรงพอสมควร กุญแจก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น smart key ซึ่งเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงได้ หรือว่าเอาไว้ในกระเป๋าได้ เวลาที่เราจะเปิดรถนะครับ ก็กดจากตรงนี้ได้เลย ระยะห่างประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ ตรงกระจกด้านข้างก็จะกางออก แบบนี้นะฮะ ถ้าเวลาล็อกก็ล็อกประมาณนี้ ปุ๊บ กระจกก็จะ นี่ ปิดเอง อ่ะ ที่คุณเห็นสัญลักษณ์โลโก้ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ immobilizer immobilizer เนี่ย Mitsubishi เนี่ยใช้มานานแล้วนะครับ นั่นก็คือระบบจดจำคีย์ เวลาที่เครื่องยนต์สตาร์ทหนึ่งครั้งจากคีย์ A คีย์มันจะตรงกันนะครับ กุญแจกับตัวเครื่อง จากคีย์ A สลับเป็นคีย์ B คีย์ B สลับเป็นคีย์ C กุญแจก็จะสลับคีย์ไปเรื่อยๆถ้าคุณเอากุญแจผีมาเสียบหรือว่ากุญแจปลอมมาเสียบหรือว่าต่อสายตรงรับรองสตาร์ทไม่ติดแน่นอนนะครับ Mitsubishi เขาการันตีมานะส่วนตัวคิ้วนะครับก็จะเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้ยาวมาถึงด้านบนนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยผมก็ว่ามันดูไม่ค่อยเด่นซุ้มล้อด้านหลังนะครับก็ใส่มาเป็นแบบนี้สีดำเงาส่วนตัวไฟท้ายนะครับด้านท้ายก็ออกแบบมาเป็นแบบสันเป็นเหลี่ยมเหมือนด้านหน้าเลยหลายคนก็ชอบนะออกแบบด้านหน้ามายังไงเนี่ยด้านหลังก็จะประมาณนั้นนะครับไม่ได้หนีกันมาก แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เป็นแบบแผงแบบนี้เลยยาวมาถึงนี่ แอล อี ดี เนี่ยมันสว่างอยู่ละแล้วก็เส้นสายที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเซ็นเซอร์ทั้งหมดด้านหลังนะสี่จุดกระรองปูตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นของอุปกรณ์ตกแต่งจาก dealer นะครับของเดิมไม่ใช่แบบนี้นะครับก็จะไม่มีที่ครอบกล้องก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ซ่อนข้างใต้อีกหนึ่งจุด ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับทรงเขาก็จะเป็นหยักๆแบบนี้สปอร์ตนะก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเรียบมากเกินไปส่วนเสาอากาศนะครับก็จะเป็นแบบครีบฉลามเรียบร้อยละราวจับหลักหลังคานะครับเป็นแบบนี้สีเทาเมทัลลิกนะเป็นเทาเงาไม่ใช่เทาเป็นแบบด้านๆนะเทาเงาทั้งหมดเลย ทุกยี่ห้อนะครับเดี๋ยวนี้จะออกแบบมา ในเรื่องของราวจับเหล็กเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ละไม่มีช่องลมละ ก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะมันก็จะดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัว body ของด้านบนของตัวรถส่วนไฟเบรกดวงที่สามนะครับก็จะซ่อนหลบมุมอยู่ตรงนี้นะฮะในเรื่องการเปิดประตูรถอัตโนมัติปกติถ้ายี่ห้ออื่นนะ เขาเปิดจากตรงกลางใช่ไหมสอดเท้าแต่มิตซูบิชิเนี่ยสอดเท้าแบบนี้นะ เนี่ย คือต้องสอดเท้าด้านข้าง ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตรงกลางเนี่ยสอดไม่ได้เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันอยู่ข้างใต้ตรงนี้เขาให้เหตุผลว่าเวลาคุณจอดรถตรงฟุตบาทเนี่ยเอ้ยทำไมต้องลงไป เปิดประตูรถตรงกลางด้วยซึ่งมันอันตรายเพราะมันอยู่ในพื้นที่ของถนนไงแต่มิตซูบิชิเขาคำนวณว่าเอ้ยด้านข้างเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเวลาจอดฟุตบาทเนี่ยคุณสามารถเปิดแบบตรงนี้ได้เลยเฮ้ยมันก็ง่ายอ่ะเขาก็คิดมาเผื่อไว้ให้นะเวลาที่จะปิดเนี่ยก็สอดนิดเดียวเองนะผมเตะเท้าไปสอดนิดเดียวเอง ถือของมาพลุงพลังก็แตะสอดเท้าเข้าไปประตูด้านหลังอัตโนมัติเนี่ย เวลาเปิดเปิดจากตรงกุญแจก็ได้นะครับ เปิดจากตรงกุญแจนะ นี่ ก็จะเปิดแบบนี้ ก็เปิดได้ทั้งสองแบบถ้าตัวเนี้ยมันสูงไปคุณอยากจะปรับให้มันต่ำลง ก็กดตรงนี้นะ มันปรับได้นะ จะกดปิดจากตรงนี้ก็ได้จากกุญแจก็ได้หรือว่าจะกดปิดจากตรงนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าคุณบอกว่ามันสูงเกินไปก็กดให้มันลงใช่ไหม ปุ๊บ ก็กดหนึ่งครั้ง กดเสร็จปุ๊บคุณก็มากดค้างเลย ปึ๊บ มันจะมีเสียงเตือนซึ่ง เวลาที่กดปิดแล้วอ่ะสมมุติกดปิดนะ ซึ่งเวลาที่เปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะค้างประมาณที่ผมบอกนี้ผมสอดเท้าเข้าไป นะครับ นี่ มันก็จะค้างประมาณที่ผมตั้งไว้เลย ประมาณนี้แหละ อ่ะ มันมันเป็นแบบฟรีอ่ะซึ่ง คุณจะตั้งประมาณไหนก็ได้ถ้าเกิดว่าฝนตกนะคุณก็ตั้งไว้ประมาณนี้ก็ได้แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันสูงเนี่ยคุณดันขึ้นไปได้เลยนะ ดันแบบนี้ได้เลยนะมันเป็นไฟฟ้าไงมันก็ผลักได้เหมือนตามปกติซึ่งเวลาที่คุณกดปิดนะมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่สองตัวนะครับนั่นก็คือแถบด้านล่างตรงนี้เนี่ยแล้วก็ตรงด้านข้างอันนี้ผมเอาไหล่ผมดันเลยนะ มันเป็นตัว safety ปุ๊บก็จะดันขึ้น เฉียวหูเลยทีเดียว แบบนี้อันนี้เซ็นเซอร์ตรงแถบด้านหลังตรงนี้นะฮะกดปิดเสร็จปุ๊บดูนะ ปุ๊บนี่ชนนิ้วแล้วมันก็เด้งขึ้นไปซึ่งก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของเด็กถ้ามันซนอะไรมากนะครับถ้ากดปิด เด็กเนี่ยเอาหัวสอดอยู่ตรงนี้ มันไม่หนีบนะครับมันตึกเดียวแล้วมันก็โดดขึ้นเลย ก็ดีอย่างหนึ่ง เรามาดูด้านหลังเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ ตรงนี้เปิดขึ้นเป็นที่เก็บของพวกใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตรงยางอะไหล่นะครับ ใช้ตัวขันล้อเนี่ยขันออกนะครับมันจะมีสองชั้นนะ คุณก็เอาขันออกแล้วก็ทีนี้หย่อนยางอะไหล่ลง เช่นกันนะครับด้านข้างมีที่เก็บของ แบบนี้นะครับสามารถดึงออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ ที่เก็บของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนี่ผมมาเปิดให้ดูทุกช่องทุกรูแหละเพราะว่า จะละเอียดหน่อยนะครับมาทีหลังเขาก็ต้องอธิบายให้มันละเอียดหน่อยอ่าแบบนี้ ส่วนทางด้านข้างนะครับแม่แรงอยู่ตรงไหนแม่แรงอยู่ตรงนี้นะเอามืองัด นิดเดียวเอง แล้วก็ตัวขันอุปกรณ์จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับฝั่งซ้ายเวลาตบเวลาเอาตบเข้าไปเนี่ยก็ตบตบนิดเดียวเองมันก็เข้าล็อกละส่วนวิธีการพับเบาะนะก็ดึงเชือกตรงนี้ก่อนเสร็จปุ๊บให้มันปลดล็อกมันก็จะเด้งไปจากเดิมที่เป็นเบาะพับลงแบบนี้นะเดี๋ยวผมดึงให้ดูปุ๊บ มันก็จะเด้งไปแล้ววิธีการพับเนี่ย ก็พับแบบนี้ อ่ะ พับลงไปเลยดึงเชือกนะมันจะมีเชือกทั้งซ้ายทั้งขวาเชือกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในระยะห่างมือมากมันจะอยู่ตรงกลางของตัวเบาะพอดีอ่ะ ก็แบบนี้อันนี้เป็นพับแบบตอนหลังนะครับก็ใส่ของได้ประมาณนี้ยังไม่ได้พับแถวกลางนะเวลาที่ผู้โดยสารนะครับตอนหลังจะเดินขึ้นมันก็จะมีตะขอตรงนี้นะสำหรับปาเจโร่ดึง ปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมาแบบนี้ ซึ่งคุณก็สามารถเดินได้ ขึ้นไปนะ ที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นตัว scuff plate นั่นก็คือแผ่นกันรอยนะซึ่งเป็นของอุปกรณ์ตกแต่งจากมิตซูบิชิไทยแลนด์ของเดิมๆเนี่ยรถมันจะไม่มีติดมานะครับก็อยากได้ก็ซื้อติดเอาของประดับยนต์ข้างนอกก็มีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกันมาพับเบาะฝั่งนี้นะครับก็ตะขอแบบนี้เลยแล้วมันก็จะเด้ง พับแบบนี้ตรงนี้เนี่ยมันมีเชือกนะครับคุณสามารถเอาเชือกเนี่ย ดึงออกมาแบบนี้แล้วก็เอาเกี่ยวกับตรงนี้ได้ยกเบาะตรงนี้ขึ้นหน่อยแล้วก็เกี่ยวก็จะเป็นแบบนี้กันสั่นได้นะครับดึงให้มันตึงๆแล้วเวลาพับนะครับก็ต้องเอาขาตรงนี้เนี่ยดันลงแบบนี้ แล้วก็พับลงนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะก็ดันขาลงแล้วก็นี้ตรงนี้มันจะเป็นแผ่นปิดคุณเอาแผ่นปิดตรงนี้ ปิดร่องตรงนี้ได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวามันก็จะเป็นแนวระนาบ ของ Fortuner เนี่ยซึ่งหลายคนอาจจะไม่ชอบในเรื่องของการแขวนเบาะด้านหลังนะทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ ก็ Pajero ก็ถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่าในเรื่องของการขนของหรือว่าถ้ามีเด็กเนี่ยก็เอาเสื่อปูมาได้เลยแล้วก็นอนเล่นกันได้เลยถ้าเกิดรถจอดนะ รถวิ่งก็อย่าทำแล้วกันอันตรายทีนี้ก็พับขึ้นพับขึ้นก็ต้องเอาเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นก่อน ปึ๊บ ปึ๊บเบาะเขาพับได้หลายแบบ เบาะซึ่งเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นหนังกึ่งสังเคราะห์เวลาดันลงเนี่ยคุณต้องเก็บสาย belt ตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีเนี่ยเอาตรงนี้ลงนะตรงนี้มันเป็นเหล็กนะถ้าเกิดสาย belt วางอยู่อย่างเงี้ย ตัวหัว belt เนี่ยมันมีมันจะแตกก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยทั้งซ้ายทั้งขวานะแล้วก็ดันตรงนี้นะครับแรงๆปึ๊บปึ๊บ นี่แล้วก็ดันแบบแรงๆมันก็จะล็อกเลย อ๊บเอาลงก่อน อ๊บ เดี๋ยวลองไปนั่งดูข้างบนว่าเป็นยังไงบ้างแถวที่สาม มันจะพอโอเคกับยี่ห้ออื่นไหมตอนนี้อยู่ตอนที่สามละส่วนสูงด้านบนนะครับก็จะประมาณนี้ของผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก็ต้องบอกก่อนเหลือจะประมาณเนี้ยประมาณสี่นิ้วห้านิ้วก็พอได้อยู่นะ แล้วก็ด้านหลังจะไม่มีตรงที่วางแก้วน้ำฝั่งซ้ายแต่จะมีอยู่ฝั่งขวา แบบนี้มีอยู่สองจุด แบบนี้ปลั๊กไฟสิบสองโวลต์ชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งจุด ก็คือตอนหลัง คือข้อเสียเนี่ยมันก็มีนะในเรื่องของการออกแบบก็คือไอ้คนฝั่งเนี้ยมันไม่มีที่วางแก้วน้ำไงต้องเป็นวางฝั่งนู้นถ้าเป็นเด็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือนั่งสองคนใช่ไหม ก็อยากจริงๆก็อยากจะให้มันมีทั้งซ้ายทั้งขวามันก็จะเพิ่มในเรื่องของความสะดวกขึ้นในเรื่องของช่วงเข่าช่วงเข่าผมเนี่ยมันจะโผล่มาประมาณนี้ซึ่งแถวตอนหลังอ่ะทุกยี่ห้อเลยคุณก็ต้องเอาให้เด็กมันนั่งซึ่งทางด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่คุณเห็นนะครับเข่าผมโผล่มาค่อนข้างเยอะนะซึ่งถ้าเป็นตัว Fortuner นะฮะกับ Everest ตรงการวางเท้าด้านหลังแถวที่สามเนี่ยมันลงได้ นะครับ กว่านี้นะลงได้กว่านี้แต่ก็ต้องบอกว่าพอประมาณก็ไม่ได้ลงเยอะมาก มันก็จะได้ในเรื่องของการขนของที่เป็นแบบแนวระนาบไงมันก็จะโอเคกว่า ในเรื่องของการขนของอ่ะก็แลกกันคนละหมัดนะครับ ส่วนแอร์แอร์ก็จะมีทุกตอนนะครับตอนหลังสองจุดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะ ก็จะเป็นแบบนี้จะไม่ใช่แอร์ราวจากด้านบน ตรงสาย belt ตรงนี้นะครับดึงออกมาได้เป็นสาย belt ของคนที่ห้านะก็คือตรงกลางนี้นะ ไปคาดตรงกลาง ในมุมมองสายตาผมเนี่ย มัน ถามเกะกะไหมก็ถ้าเป็นเด็กก็คงไม่เกะกะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของมุมมองก็จะเห็นตรงเนี้ยเวลาที่มองด้านหลังชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปในเรื่องของออปชั่นน่ะเดี๋ยวไล่ดูนะเขาให้มาเยอะจริงๆนะที่ผมมาสเปคเนี่ยส่วนใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับด้านหลังก็จะมีตัวรัดคาร์ซีทนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ผมมานั่งอยู่ตอนกลางละตอนกลางเบาะของปาเจโร่เนี่ยมันจะนิ่ม นะครับมันจะนิ่มพอสมควรนะ แล้วก็ตรงกลางมีตรงนี้ นั่นก็คือตรงเท้าแขนเท้าแขนเนี่ยมีที่วางแก้วน้ำซ่อนอยู่ตรงนี้ หนึ่งจุดสอง จุดก็ว่ากันไปไฟด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะเป็นไฟแบบหลอดปกติ สวิตช์ของแอร์เนี่ยควบคุมได้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้านหลังเนี่ยก็มันก็จะเป็นแยกส่วนกันนะครับคุณสามารถใช้เฉพาะด้านหน้าก็ได้หรือว่าทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังหรือว่าด้านหลังเนี่ยเปิดเฉพาะพัดลมคุณก็ทำได้ตรงที่ด้านบนนะครับก็จะมีที่เนี่ย ที่จับเวลาที่คุณโหนขึ้นหรือโหนลงก็ไขข้อไม่ดีก็ต้องใช้ ตรงนี้ก็มีนะอีกหนึ่งจุดเวลาที่คุณ ยกตัวขึ้นไง แล้วบางทีแรงมันไม่พอก็ต้องใช้ตรงนี้ช่วยซึ่งบางทีเราก็ตัดสินใจซื้อรถจากผู้โดยสารตอนหลังเหมือนกันนะเพราะใครนั่งไงพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับลูกเราเมียเรามันก็ตัดสินใจจากข้างหลังได้เหมือนกันนะในส่วนเบาะกลางผมต้องบอกเลยนะนี่คือข้อเสียของ Pajero นั่นก็คือตัว เบาะตรงกลางเนี่ยมันไม่สามารถขยับไปได้มันล็อกไว้เลยไม่ขยับไปข้างหน้าข้างหลังไม่ได้ ก็จะแพ้ยี่ห้ออื่นนิดนึงจุดนี้ก็ต้องบอกว่ามันคือข้อเสียของ Pajero สิ่งอำนวยความสะดวกของเขาให้เยอะไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นั่นคือไฟบ้านนั่นแหละ แบบนี้เป็นปลั๊กเสียบนะครับ ก็ต้องบอกว่าเสียบกาต้มน้ำหรือเสียบตู้เย็นเล็กได้นะ ก็เป็นปลั๊กบ้านไงก็เสียบได้หมดแล้วก็ตรงนี้พอร์ต ยู เอส บี สองจุดนะครับจะมีที่ใส่เอกสารทั้งซ้ายทั้งขวานะ นี่แบบนี้ ตรงที่ ตรงที่ด้านด้านในเนี่ยก็จะมีตีนตุ๊กแกติดไว้ให้กันมันอ้า ทั้งนี้ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะ เนี่ย มาถึงเรื่องจอกลางนี่ ฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ นะฮะภาพคมชัดแน่นอน เป็น สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วก็ถือว่าจอกว้างนะถ้าเกิดว่าใครซื้อตัว จี ที ที่เป็นขับสองปกติที่ไม่ใช่ตัว จี ที Premium เนี่ย มันไม่มีจอกลางให้นะจอกลางก็คือจอนี้นะ ซึ่งคุณต้องไปซื้อประดับยนต์ข้างนอกเนี่ยติดเองแต่ทีนี้คุณภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณต้องซื้อที่แพงๆไปเลยนะ ถ้าไปซื้อตัวถูกเนี่ยเวลาที่คุณใช้ไปอ่ะตรงนี้มันจะคลอน ลูกค้าหลายคนซื้อไปแล้วไปติดข้างนอกใช้ไปสักพักอ่ะมีปัญหาเรื่องจอละมันมันสั่นไงเพราะรถมันวิ่งงานตลอดเวลาลงห้วยลงหนองรวมถึงขับ ในที่ที่มันอ่าคูขาเนี่ยตรงนี้มันจะมีในเรื่องปัญหาในเรื่องของการสั่น เล่นได้หมดนะครับ มันเล่นแยกได้นะ สมมติว่าคนขับรถนะครับนั่นก็คือพ่อใช่ไหม ลูกดูตรงนี้นะครับ พ่อดู จี พี เอส ข้างหน้าได้นะ มันดูแยกได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีเสียงรบกวนอยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้พ่วงหูฟังอินฟราเรดได้สองตัว นี่ หูฟังที่มันไร้สายอะนะ หรือว่าใช้โทรศัพท์ทั่วไปนี่แหละ ยิงเข้าตัวจอตรงนี้เลย มันพ่วงได้นะครับ ก็สะดวกสบายแหละ ไอ้ลูกหลานอะไรจะดูข้างหลังเนี่ย เสียงมันก็จะไม่ไปรบกวนข้างหน้า ในเรื่องของมุมมองคนขับรถข้างหน้านะ เออ มันไม่ไปรบกวนคนข้างหน้าดีไง เสียงก็ไม่ออก ลูกก็หัวเราะคิกคอกคิกคอกดูหนังอะไรกันไป มือถือที่เราโหลดแอปในเรื่องของ YouTube เนี่ย โหลดเสร็จนะ ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถยิงเข้าได้นะ แผงประตูด้านหลังเนี่ยหุ้มหนังมา เป็นหนังสีดำ ซึ่งเย็บด้วยด้ายสีเทา ก็น่าจะเห็นชัดอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นสีดำ piano black สลับกับด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นเทาเทาด้านนะ ไม่ใช่เทาเมทัลลิก ถ้าเมทัลลิกเนี่ยมันจะเงา มันจะเป็นแบบมุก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 อะแต่ตัวนี้เป็นด้านเลย ส่วนตัวนี่ที่จับบานประตูเป็นแบบชุบโครเมียมเรียบร้อยละ เวลาเดินขึ้นมานี่คุณจะเห็น Pajero Sport ตรงนี้เป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะ ของจริงเนี่ยมันไม่มี ก็ต้องซื้อมาใส่เอง เบาะด้านหน้าไฟฟ้านะครับแปดทิศทางก็เลื่อนด้านหน้า ถอยไปด้านหลัง แล้วก็เบี่ยงหน้า เบี่ยงหลัง เอนหน้า เอนหลัง เอนหน้า ก็แบบทิศทางทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็ ช่วยได้เยอะในเรื่องของการผ่อนแรง เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าออปชันตัวนี้เขาบอกว่าให้มาเยอะ ให้อะไรมาบ้าง หน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยแปดนิ้วก็ถือว่าใหญ่เลยนะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้มันสามารถปรับได้ ซึ่งคุณอยากจะได้แบบไหนล่ะ มันมีทั้งหมดอยู่สามแบบ เป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ รูปแบบหน้าจอ เอาลองแบบที่หนึ่งก่อนนะ ปึ๊บ เป็นแบบนี้ แล้วก็แบบที่สอง ผมว่ามันก็ใช้งานง่ายนะ เพราะมันเป็นเมนูภาษาไทยไง นี่คือแบบที่สองนะ แล้วก็ลองแบบที่สาม อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบที่สามก็จะล้นๆหน่อย หน้าจอเขาใหญ่ไง แปดนิ้ว ในเรื่องของการแสดงผลอะไรมันจะชัดเจน แล้วก็คือหน้าจอฝั่งนี้นะครับ มันแปดนิ้วเหมือนกันนะ ซึ่ง คุณสามารถเวลาที่คุณขับขี่เนี่ย หน้าจอตรงนี้คุณไม่ต้องละสายตานะ เพราะการแสดงผลเนี่ยคุณสามารถย้ายมาโผล่ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นเมนูภาษาไทยเนี่ยคุณก็ตั้งง่ายอยู่ละ ในเรื่องของ จี พี เอส ในเรื่องของการคำนวณในเรื่องของ Audio ต่างๆ มันจะขึ้นตรงนี้ ซึ่ง ก็ไม่ต้องละสายตาไงเวลาที่คุณขับขี่ หน้าจอตรงนี้เชื่อมต่อได้หมดนะครับ ในเรื่องของมีเดียโทรศัพท์มือถือบลูทูธอะไรต่างๆในทุกยี่ห้อมันมีอยู่ละ Apple CarPlay รวมถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อระบบ Android ระบบ จี พี เอส นำทางเรียบร้อย มีครบหมด ในเรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยคุณก็สามารถเอาแอปพลิเคชันต่างๆ เหมือนกับยกโทรศัพท์มือถือไว้ใน หน้าจอตรงนี้เล่นทุกอย่างนะครับก็สะดวกสบายถ้าลงมาเป็นไฟขอทางนะ ส่วนตรงนี้เปิดปิดประตูด้านหลังกำหนดจากตรงนี้ได้นะครับก็สั่งเปิดสั่งปิดจากนี้ได้เลยระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวานะแบบนี้ คุณสมมติตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสองแล้วกัน มันก็จะปล่อยแอร์ข้างนี้มาแรง แล้วก็ถ้าข้างนี้มัน ยี่สิบหกจุดห้า ก็ อ่ามันก็จะไม่แรงเท่ากับข้างนี้ก็คือแยกซ้ายขวาได้ในเรื่องของกรองแอร์เนี่ยใช้เป็นระบบ Nano E นะครับนั่นก็คือกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ในเรื่องของปล่อยประจุลบนะครับ ปล่อยประจุลบมาให้อากาศสดชื่นมากยิ่งขึ้นคือเวลาที่เราใช้งานเนี่ยถ้ายี่ห้อไหนที่มันไม่มีในเรื่องของการปล่อยประจุลบ เวลาใช้ไปนานๆนะครับผิวของเรามันจะเริ่มแห้ง แต่ถ้ามีการปล่อยประจุลบแล้วก็ในเรื่องของการฟอกอากาศไปด้วยเนี่ยผิวมันจะรู้สึกเลยว่ามันจะไม่แห้งนะผิวของผู้โดยสารในรถเนี่ยถัดลงมาเป็นปุ่ม diff lock นะตรงนี้ก็เป็น four wheel นะฮะแล้วก็ตรงนี้ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับก็ชาร์จได้ ซ้ายสุดก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์พอร์ต ยู เอส บี ข้างหน้าอีกสองตัวเกียร์แปด speed นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะปึ๊บ ปึ๊บ นี่กล้องสามร้อยหกสิบองศาโชว์รอบคันเลยพร้อมกับเซ็นเซอร์อีกสี่จุดคุณก็ไม่ต้องกลัวชนเพราะมันมีรอบคันเลยหน้าหนึ่งหลังหนึ่งข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็จะมีแบบนี้ส่วนแผงด้านข้างเนี่ยหุ้มหนังมาเย็บด้วยด้ายสีเทาแล้วก็สลับด้วยกับสีเทาซึ่งเป็นเทาด้านๆนะ ก็สวยออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยตัวนี้มันมี paddle shift นั่นก็คือเล่นระบบเกียร์ตรงมือแปด speed อยากจะเล่นเกียร์ธรรมดานะเข้าไปที่ D ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าจะลบก็เนี่ยลบ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม ก็ลงได้ปาเจโร่ตรงนี้นะครับมีระบบในเรื่องของเวลาที่คุณลงไวเกินไปในเรื่องของทางชันเนี่ยมันก็จะมีระบบช่วยนะครับชะลอรถให้ด้วยอย่างเช่นลงไวเกินไปคุณไม่ต้องห่วงนะเครื่องรถเนี่ยมันจะตัดกำลังลงแล้วก็ช่วยเบรกให้ด้วย ก็เป็นตัว safety ตัวนึงเบรกมือเนี่ยเป็นเบรกไฟฟ้านะครับถ้าคุณเข้า D นะ เบรกมันจะทำงานเบรกมันจะตัด การทำงานอัตโนมัตินะครับแล้วถ้าคุณขับรถไปเนี่ยซึ่งคุณจอดนะ เบรกมันทำงานให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมคุณก็ปล่อยเท้าได้เลย คุณไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของเบรกมือตัวนี้ก็จะเป็นเบรกออโต้โฮนะครับเบรกออโต้โฮเวลาที่คุณจอดตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยสมมุติว่าขับไปที่ D นะฮะ อ่ะแล้วจอดตรงสี่แยกไฟแดง คุณไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องมาดึงเบรกมือหรือว่าเข้าที่เกียร์ P นะกด auto brake hold นะครับมันก็จะทำงานนะครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะ auto brake hold แล้วทีนี้ก็ยกเท้าออกได้เลยนะครับรถมันจะไม่ขยับเขยื้อนไปข้างหน้าจนกระทั่งคุณนะครับเหยียบคันเร่งรถมันก็จะไปข้างหน้าใหม่ก็จะช่วยในเรื่องของการพักเท้าในเรื่องของการจอดตรงสี่แยกไฟแดงไม่เมื่อยว่างั้นเถอะระบบตรงนี้เป็นระบบ four wheel drive นะครับขับเคลื่อนสองล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อได้เพียงแค่หมุนปุ่มเท่านั้นเองก็นี่ ใช้ง่าย ทู เอช ขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อก็ โฟร์ เอช เป็นแบบ เวลาถนนลื่นถนนเปียกอะไรก็ขับไปที่ โฟร์ เอช แล้วก็ โฟร์ เอช แอล ซี นะครับ โฟร์ เอช แอล ซี นี่ก็จะเป็นในเรื่องของทางขรุขระละในเรื่องของทางลาดชันพอสมควรถ้าเป็น โฟร์ หนักเลยเนี่ยก็ โฟร์ แอล ซี นะครับทางลาดชันหนักเลยทางโคลนก็ใช้ตรงนี้ได้ที่วางแก้วน้ำสองจุด น่า ด้านในเป็นอะไรเปิดมาปุ๊บตรงนี้เป็นแผ่นสไลด์แล้วก็เปิดได้ข้างในไม่มีอะไรนะเป็นเกโล่งๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วเย็บด้วยด้ายสีเทาแอร์แบ็กของเขาทั้งหมดนะฮะอยู่ที่เจ็ดตำแหน่งนั่นก็คือหน้าสองนะครับแล้วก็ใต้หัวเข่าด้วยแอร์แบ็กด้านข้างนะครับตรงที่ผมนั่งเนี่ยแล้วก็รวมถึงม่านถุงลมด้วยด้านหลังครบเซตหมดปลอดภัยหายห่วงการเล่นเรดิโออะไรต่างๆเนี่ยหน้าจอตรงนี้นะคุณก็สามารถกดสั่งการจากตรงนี้ได้เลยนะหมดห่วงนะในเรื่องของ multifunction ฝั่งขวามือเป็น Cruise Control แบบแปรผันซึ่ง ถ้าคุณขับรถคุณตั้งไว้ที่แปดสิบนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ยถ้าคุณขับไปนะฮะมันมีรถขวางข้างหน้าอยู่อย่างเช่นอ่าสมมุติตั้งไว้แปดสิบนะมีมอเตอร์ไซค์ขวางข้างหน้ารถคันนี้ชะลอให้นะครับชะลอตามมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์ขับไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ว่ากันเถอะรถคันนี้ก็จะคืนสภาพในเรื่องของการขับขี่ให้แต่ถ้าคุณแตะเบรกนะครับรวมถึงจอดรถสนิทประมาณสองวินาทีเนี่ยมันระบบมันจะ cancel ให้เป็นศูนย์เลยในเรื่องของระยะห่างรถคันข้างหน้าคุณสามารถตั้งได้นะจากตรงนี้ กระจกมองหลังเนี่ยเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับเวลาที่มีรถขับไฟสูงอยู่ด้านหลังนะ มันเป็นแสงสะท้อนแยงตาใช่ไหมตัวนี้มันจะลดแสงให้นะครับก็ save ในเรื่องของแสงแยงตาส่วนตรงนี้นะครับที่เห็นฝั่งขวานี่นะเป็นเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนที่เห็นตรงซ้ายตรงนี้นะอันนี้ไม่ใช่ที่ติดรถมานะตรงนี้มันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเป็นกล้องบันทึกภาพหน้ารถ ตรงนี้นะครับถ้าอยากได้ก็ซื้อเอาระบบไฟหน้าเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับซึ่งสามารถตั้งได้นะในเรื่องของลำแสงเนี่ยมันจะปรับสมมติว่าข้างข้างหลังเนี่ยบรรทุกมาเยอะนั่งกันเยอะเจ็ดคนแปดคนเต็มเลยทีนี้ข้างหน้ารถเนี่ยมันจะเหินขึ้นนะฮะซึ่งระบบตรงนี้มันจะกดกดแสงลงนะครับให้พอดีกับระดับสายตาของผู้ขับขี่ของ Mitsubishi Pajero ตัวพรีเมียมนะครับทั้งขับสองขับสี่เนี่ยมันจะมีตัวเรดาร์เข้ามาเพิ่มจับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับอย่างด้านหลังเนี่ยเวลาที่คุณจะถอยออกซองนะถ้าเกิดมันมีรถนะครับในกล้องเนี่ยของเราไม่เห็นใช่ไหมแล้วบางทีมันมีรถนะครับปาดหลังเข้ามาเวลาที่คุณถอยเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเสียงเตือนดังนะครับให้เราชะลอรถเพราะมันจะมีรถนะครับปาดมาด้านหลังทั้งซ้ายทั้งขวาเราไม่เห็นไงมันก็จะเตือนให้ส่วนถ้าเวลาคุณขับไปแล้วเนี่ยมันจะมีรถที่อยู่ด้านหลังกำลังจะแซงเราเป็นมุมอับนะมันก็จะมีเสียงเตือนนะครับจากเรดาร์เรดาร์เนี่ยจับได้ไกลนะเจ็ดสิบเมตรอะไกลมากนะครับถ้ามันจะแซงมาปุ๊บเราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมเราไม่เห็นใช่ไหม มันก็จะเตือนตรงหน้ากระจกนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็จะเห็นพร้อมเสียงติ๊ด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 ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะก็ถ้าถามว่าในเรื่องของออปชั่นเนี่ยก็ให้มาเยอะถามว่าคุ้มราคาไหมก็ลองแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับแล้วก็เวลาที่คุณเข้าเกียร์ อาร์ อย่างเช่นตกใจนะ เออมันจะมีระบบในเรื่องของการตัดกำลังด้วยนะตกใจเข้าเกียร์ D แบบพุ่งๆอ่ะแล้วก็เข้าเกียร์ อาร์ แบบถอยแบบพุ่งอ่ะเพราะว่าตกใจใช่ไหมรีบตัวนี้มันจะตัดกำลังให้นะครับระบบมันจะไม่ทำงานนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการเบรกแล้วก็ save ในเรื่องของการตกใจไปด้วยระยะที่มันเป็นตัว safe นะครับก็อยู่ที่สี่เมตรซึ่งเขาก็กะระยะมาแล้วแหละถ้าเกิดว่าคุณเหยียบคันเร่งแบบสุดขีดเลยเนี่ยตกใจพุ่งมานะครับก็ตัดกำลังเครื่องยนต์แล้วก็เบรก เบรกนี่คือเบรกอย่างรุนแรงเลยนะเพราะว่า ใช่ไหมถ้าเบรกไม่ทันเนี่ยบางทีอยู่ในห้างใช่ไหมแล้วเหยียบคันเร่งเลยเนี่ยรถมันจะพุ่งออกข้างหลังใช่ไหมตัวนี้เบรกอย่างแรงเลยนะหัวทิ่มเลยนะก็เออ safe ก็ไม่ตายอ่ะก็ยังมีชีวิตรอดอยู่แล้วก็มี Mitsubishi Remote Control นะครับสามารถเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์ผ่านแอปได้ซึ่งเป็นแอปของ Mitsubishi เองสามารถสั่งเปิดปิดประตูท้ายอัตโนมัติได้แล้วก็สามารถดูประวัติการใช้รถนะครับของคุณได้จากตรงนี้ได้เลยว่าข้อมูลการขับขี่นะครับอัตราการสิ้นเปลืองอะไรต่างๆเนี่ยสามารถดูจากมือถือได้เลยแล้วก็ประวัติการเดินทางประวัติการใช้รถคุณก็สามารถเช็คผ่านมือถือได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าลืมในเรื่องของการเปิดปิดไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็สามารถสั่งปิดผ่านมือถือได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าลืมนะก็ลองมาเช็คในมือถือได้ว่าลืมอะไรบ้างแล้วก็สั่งปิดจากผ่านในสมาร์ทโฟนได้ในเรื่องของระบบเบรกก็ยังใช้ เอ บี เอส อยู่นะครับกันล้อล็อกแล้วก็ อี บี ดี นะ บี เอ ในเรื่องของการช่วยเสริมแรงเบรกอีกทีนึงระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับตรงนี้ก็มีอยู่ละให้มาเรียบร้อยละเอาเวลาที่คุณเดินลงนะมันก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะข้างหลังก็มีนะครับแบบนี้อันนี้คือข้างหลังนะตะกี้ข้างหน้าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้รีวิวละเอียดหน่อยนะเพราะว่าฟังก์ชันเขาเยอะก็ต้องบอกก่อนถ้าใครอยากจะซื้อรถสักหนึ่งคันนะครับถ้าเป็น Mitsubishi ก็แนะนำ Mitsubishi แสงชัยมอเตอร์เซลนะฮะช่วงนี้ออปชั่นเต็มส่วนลดเยอะก่อนจากกันไปนะครับแสดงความคิดเห็นมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์ในคลิปผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้อัปเดตคลิปต่อไปฝากติดตามครับ My Car Channel ฮะ